สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ 23 มกราคม 2568 นะฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับที่มีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เลือกเข้ามาชมนะครับทุกๆคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเรามาชมกันเลยนะครับ ทำเป็นแยกคลิปนะวันนี้นะ <laughs> เดี๋ยวแยกเดี๋ยวรวมเดี๋ยวเยี่ยมเดี๋ยวแยกอะไรเลยพยายามติดตามให้ทันนะครับ <laughs> สาเหตุที่แยกก็เพราะว่า คนดูน้อยนะครับคนดูน้อยเป็นถ้าเป็นคลิปรวมคนดูน้อยถ้าแยกไปลงแล้วคนจะดูเยอะนะครับรวมกันแล้วมันจะดูเยอะกว่านะครับประมาณนี้นะก็ขออนุญาตด้วยนะครับขอรบกวนขออนุญาตด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปรวมนะเดี๋ยวจะทำให้เป็นบางครั้งนะครับวันไหนที่ไม่มีเวลาวันไหนที่ไม่ว่างเยอะนะครับประมาณนี้ครับขอขอบพระคุณมากๆขออภัยด้วยนะครับวันนี้มาจดเอานะครับจดเอานะฮานอยพิเศษนะครับ1 2 3นะครับเน้นที่1กับ2นะครับรอง3นะ15 51 16 61 17 71 18 81 13 31นะครับ25 52 26 62 27 72 28 82 23 32นะครับนะครับ เขียนเอาเลยครับ ชุดวินก็1 2 3 5 6 7 8นะวินกันนะครับประมาณนี้นะครับ วินก็จับคู่กันไปนะครับส่วนสายรูดสายวิ่งนักรูดนักวิ่งก็1กับ2นะครับฟันที่1นะลอง2กับ3ใครชอบ2กับ3ก็จัดไปตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ capture หน้าจอไว้ถ่ายภาพหน้าจอไว้นะครับตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีพบกันใหม่นะครับดวงดีเฮงเฮงเฮงนะสวัสดีครับสวัสดีครับ